ราชันทะลวงฟ้า ตอนที่ หกสิบสาม คลั่งโจมตี อาจารย์อี้ชิงสายหน้าพูดออกมา ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วคิดไม่ถึงว่ายังมีศิษย์คณะกำแหงฝึกวิชานี้ พวกบ้าที่ไม่รักร่างกายตัวเองจริงๆหานเฟิงหัวเราะออกมาเบาๆแต่รอยยิ้มของเขามีความดูหมิ่นเล็กน้อยที่แท้นี่คือคลั่งโจมตีนี่เอง ก็ไม่เท่าไหร่ อาจารย์อี้ชิงตบหัวหานเฟิงหนึ่งทีแล้วพูดว่าสำหรับนายหน้าไม่เท่าไหร่ แต่ถ้านายไม่มีร่างกายและสายเลือดที่ถ่ายทอดจากตระกูลนาย นายยังกล้าพูดแบบนี้ไหมรู้จักถ่อมตัวบ้างไม่รู้เรื่องอะไรเลย หานเฟิงหัวเราะคิกคักลูบหัวแล้วพยักหน้าหงึกงัก ถ้าพูดว่าการโจมตีของเฉียวเซวินเหมือนวิธีการสู้ของสัตว์ป่าคลุ้มคลั่งงั้นวิธีการต่อสู้ของลู่ฝานก็เหมือนกับภูเขาใหญ่อันมั่นคง เขาออกหมัดไม่เร็วแต่ทุกหมัดที่ออกไปสามารถทำให้เฉียวเซวินตัวสะเทือนได้ เจอการโจมตีของเฉียวเซวินอย่างต่อเนื่องแต่กลับไม่สะเทือนสักนิด ในที่สุดลู่ฝานเห็นโอกาสเหมาะซัดหมัดเข้าไปที่หมัดของเฉียวเซวินพอดี หมัดทั้งสองปะทะกันพลังอันน่ากลัวทำงานอยู่บนแขนของทั้งสองคน เสียงแตกดังขึ้นชัดเจนสองครั้งเห็นได้ชัดว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียว ทำให้กระดูกของทั้งสองคนหัก เสียงที่ทำให้คนเสียวฟันแบบนี้ทำให้พวกนักเรียนถึงกับขมวดคิ้ว แต่ลู่ฝานกับเฉียวเซวินเหมือนไม่เป็นอะไรเลยซัดหมัดซ้ายออกมาปะทะใบหน้าของอีกฝ่าย ครั้งนี้เฉียวเซวินโดนซัดจนกระเด็นออกไปล้มลงบนพื้นทันที ใบหน้าของลู่ฝานโดนชกจนยุบลงไปแต่ต่อมาก็กลับเป็นเหมือนเดิมอย่างประหลาด เฉียวเซวินที่นอนอยู่บนพื้นกระอักเลือดออกมา ฉันแพ้แล้ว เฉียวเซวินยิ้มขมขื่นลูบใบหน้าที่โดนซัดจนเบี้ยวของตัวเองคิดไม่ถึงว่าผลการฝึกตนด้านร่างกายของนายจะแข็งแกร่งกว่าฉัน ลู่ฝานนายเกิดมาเพื่อคณะกำแหงของฉัน ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าบนโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นมาแต่กำเนิดหรอก เฉียวเซวินพยักหน้าเข้าใจจากนั้นก็สลบไป ลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวชนะ ครูขึ้นมาประกาศบนเวที นักเรียนคณะกำแหงลุกขึ้นปรบมือถึงพวกคณะกำแหงแพ้สามรอบต่อเนื่องแต่พวกเขากลับยอมรับความพ่ายแพ้จากใจ อาจารย์เซินถูคณะกำแหงเราะแล้วพูดว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมดูเหมือนว่าฉันต้องถามตาเท่าอี้ชิงสักหน่อยแล้วว่าเขาสอนศิษย์อย่างไรลู่ฝานร่างกายยอดเยี่ยมอย่างประหลาด ต้องถามสักหน่อยแล้ว อาจารย์ซิงยวนเห็นนักเรียนคณะกำแหงตะโกนเรียกชื่อลู่ฝานเขาแสยะยิ้มแล้วพูดว่าตะโกนเรียกชื่อของอีกฝ่ายดูเหมือนคณะกำแหงก็จบสิ้นแล้วสินะ พูดจบอาจารย์ซิงยวนลุกขึ้นเดินออกไปเอียนชิงและคนอื่นรีบเดินตามไป มีเพียงห้วนเย่ที่ยังนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้ตามคนคณะหยินหยางไป เธอยิ้มแล้วมองลู่ฝานจากไกลๆห้วนเย่หัวเราะอย่างมีความสุข ลู่ฝานฟังเสียงเชียร์อยู่บนเวทีอย่างเงียบๆแขนขยับเล็กน้อยกระดูกที่โดนกระแทกจนหักต่อกันโดยอัตโนมัติ นี่คือวิธีที่เขาทำความเข้าใจได้ในช่วงนี้ วิถีแห่งชีวิตรักษาทุกสรรพสิ่ง บาดเจ็บแค่นี้ไม่อยู่ในสายตาเขาสักนิด การกระทำของลู่ฝานอยู่ในสายตาของคนที่ดูออก โดยเฉพาะอาจารย์เสวียนเจินเห็นอาการบาดเจ็บที่แขนของลู่ฝานฟื้นฟูอย่างรวดเร็วก็อดยิ้มอย่างประหลาดออกมาไม่ได้ แต่เสวียนเจินไม่ได้พูดอะไรมากพวกอาจารย์ที่ดูออกก็พากันมีสีหน้าประหลาดไม่รู้กำลังคิดอะไรอยู่ การต่อสู้สามรอบสิ้นสุดลงแล้วคณะหนึ่งเดียวแทนที่คณะกำแหงอย่างเป็นทางการเป็นคณะลำดับที่ห้าในสถาบันสอนวิชาบู ลำดับนี้จะเรียกว่าสูงก็ไม่สูงจะเรียกว่าต่ำก็ไม่ต่ำ แต่สำหรับคนอื่น คณะหนึ่งเดียวได้สร้างประวัติศาสตร์แล้ว ไม่เพียงแต่เป็นประวัติศาสตร์ที่หลุดพ้นจากการเป็นลำดับสุดท้ายสู้อย่างต่อเนื่องจนมาเป็นห้าอันดับแรกสิ่งสำคัญกว่านั้นสามารถเอาชนะคณะนานาคณะสิงขรคณะสงบใจคณะกำแหงได้ด้วยการต่อสู้จัดอันดับเพียงครั้งเดียวผลการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้คณะอื่นไม่เคยมีมาก่อน แม้จะย้อนไปตอนที่คณะหยินหยางรุ่งเรืองก็ต้องใช้เวลาถึงห้าปีเต็มถึงจะขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้ ทุกครั้งเอาชนะ หนึ่งถึงสอง คณะได้ถือว่าถึงขีดจำกัดแล้วจะไปเหมือนคณะหนึ่งเดียวที่สามารถเอาชนะสี่คณะได้อีกทั้งยังดูมีพลังเหลือล้นได้ยังไงล่ะ ไม่ว่าใครก็ดูออกว่าคณะหนึ่งเดียวไม่ได้ทุ่มสุดตัวอย่างน้อยลู่ฝานก็ต้องออมมือแน่นอน ว่ากันว่าตอนเขาไปสู้ที่คณะสิงขรได้ใช้วิชากระบี่อันน่ากลัว แต่วันนี้เขายังไม่ได้ใช้วิชากระบี่เลย ในคืนวันเดียวกันคณะกำแหงเชิญอาจารย์และศิษย์ที่โดดเด่นของเก้าคณะแสดงถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับแขกผู้มาเยือน เดิมทีพวกลู่ฝานควรกลับไปแล้วได้ยินว่ามีงานเลี้ยงจึงอยู่ต่อทันที โดยเฉพาะศิษย์พี่หานเฟิงรีบกลับไปบอกให้อาจารย์อี้ชิงแจ้งพวกอาจารย์เต้ากวง บอกให้ศิษย์พี่ใหญ่กับเจ้าดำมาด้วยกัน นี่สิถึงเรียกว่ามางานเลี้ยงอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาไม่งั้นจะขาดทุนเปล่าๆทุกคนต้องมีความสุขด้วยกันสิ ความจริงเป็นสิ่งยืนยันว่าคนคณะหนึ่งเดียวเป็นพวกที่เห็นแก่กินตามคาด ขณะศิษย์พี่ใหญ่ที่ไม่ยอมแม้แต่จะขยับยังรีบพาเจ้าดำมาด้วย เมื่อมาถึงก็ถามว่างานเลี้ยงเริ่มตอนไหนฉันเอาชามใหญ่ของฉันมาด้วย ยามค่ำคืนมีไฟสว่างไสว โถงใหญ่บู๊คณะกำแหงจัดงานเลี้ยงยิ่งใหญ่ คนคณะต่างๆล้วนอยู่ที่นี่มีเพียงคณะหยินหยางที่กลับไปก่อนแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร สไตล์ของคณะกำแหงก็คือกินดื่มอย่างเต็มที่ ในงานเลี้ยงไม่ค่อยมีผักสักเท่าไรล้วนเป็นอาหารจากเนื้อหลากหลายชนิดชามที่มีเหล้าเต็มเปี่ยมใหญ่จนแทบจะเหมือนหม้อแล้ว นี่ทำให้พวกหานเฟิงและศิษย์พี่ใหญ่ตะโกนออกมาว่าสะใจเจ้าดำก็กินอย่างมีความสุข อีกทั้งไม่เพียงแค่กินยังแอบหยิบเก็บไว้ด้วย ตั้งแต่เป็นคนทำอาหารของคณะหนึ่งเดียวเจ้าดำใช้ชีวิตเก่งขึ้นเรื่อยๆบนโต๊ะเหล้าคณะอื่นพากันมาแสดงความยินดีกับอาจารย์อี้ชิง วันนี้อาจารย์อี้ชิงสบายใจมากหัวเราะจนไขมันสะเทือนทั้งตัว คนที่มาดื่มแสดงความยินดีกับลู่ฝานก็ไม่น้อย อีกทั้งยังเป็นนักเรียนคณะกำแหงด้วย ศิษย์พี่ลู่ฝานมาดื่มสักแก้วแม้ผมเป็นนักเรียนคณะกำแหงแต่ก็ยอมรับว่าพี่เป็นชายที่แท้จริงต่อไปศิษย์พี่ลู่ฝานช่วยชี้แนะด้วย ศิษย์พี่ลู่ฝานเก่งจริงๆจะย้ายมาคณะกำแหงของเราตอนไหนพี่ควรเป็นคนคณะกำแหงของพวกเรา ศิษย์พี่ลู่ฝานมีคู่ครองหรือยังน้องสาวผมยังไม่มีคู่ครองเลยลองคิดดูหน่อยไหมนี่เป็นรูปของเธอ ศิษย์พี่ลู่ฝานยังไม่มีภรรยาใช่ไหมดูฉันสิถึงจะดูห้าวไปหน่อยแต่ก็มีนมมีก้นนะว่ากันว่าก้นใหญ่มีลูกง่ายนะเรามาลองคบกันสักระยะไหมนี่ พวกนายดึงฉันทำไม รนหาที่ตายเหรอ ลู่ฝานยิ้มแหยทำได้เพียงรับมือด้วยการพยักหน้าไป นักเรียนคณะกำแหงพวกนี้มีความเป็นกันเองมากแม้พวกเขาจะหยาบคายแต่ก็มีความจริงใจเป็นชายอย่างแท้จริงแน่นอนว่าผู้หญิงก็นับว่าเป็นหญิงแกร่ง กว่าจะรับมือคนพวกนี้เสร็จไม่ง่ายเลยคิดไม่ถึงว่าเฉียวเซวีนจะมาด้วย ใบหน้ายังซีดอยู่เล็กน้อยเฉียวเซวีนหัวเราะอย่างมีพลังไม่กี่ครั้งเข้ามายกชามเหล้าขนาดใหญ่กับลู่ฝานแล้วพูดว่าลู่ฝานมาชนแก้วกันการต่อสู้วันนี้มีความสุขจริงๆลู่ฝานก็ยกชามเหล้าแล้วพูดว่า เชิญครับศิษย์พี่เฉียวเซวีน เชิญ ทั้งสองดื่มรวดเดียวจนหมดจู่ๆเฉียวเซเวียนพูดกับลู่ฝานเสียงเบาว่าลู่ฝานไปหลังคณะหลังจบงานเลี้ยง อาจารย์อยากเจอนาย ลู่ฝานจิตใจวูบไหวอาจารย์ที่เฉียวเซวีนพูดถึงแน่นอนว่าคงเป็นอาจารย์เซินถูคณะกำแหง แม้ลู่ฝานไม่รู้ว่าอาจารย์เซินถูต้องการเจอเขาเพราะอะไรแต่คงไม่ใช่เรื่องร้ายจึงพยักหน้าเบาๆเฉียวเซวีนพูดจบก็หัวเราะเบาๆพูดเสียงดังว่าลู่ฝานครั้งหน้ารอแผลฉันหายก่อนต้องสู้กับนายอีกครั้งแน่นอน ลู่ฝานประสานมือคารวะแล้วพูดว่ายินดีต้อนรับทุกเมื่อ ทั้งสองมองหน้ากันแล้วหัวเราะเฉียวเซวินเดินออกไป เมื่อเฉียวเซวินเพิ่งเดินออกไปอีกด้านมีคนที่ลู่ฝานไม่ค่อยรู้จักเดินเข้ามา ผู้ชายหน้าตาโดดเด่นดูผอมเล็กน้อยสีหน้าดูซีดเล็กน้อยเดินเข้ามาทางลู่ฝาน ในมือเขามีชามเล็กๆในนั้นมีเหล้าเพียงครึ่งหนึ่ง เขาเอาชามเล็กๆมาดื่มยินดีกับลู่ฝานในงานเลี้ยงที่ดื่มเหล้ากันชามใหญ่แบบนี้ทำให้เกิดเสียงหัวเราะจากนักเรียนคณะกำแหงไม่น้อย แต่คนคนนี้ไม่สนใจสักนิดเดินมาหน้าลู่ฝานแล้วยิ้มฉันคือหลัวตานคณะฟ้าร้อง ศิษย์น้องลู่ฝานดื่มสักแก้วสิ เมื่อได้ยินคำว่าหลัวตานเสียงบริเวณรอบๆเบาลง หลัวตานคณะฟ้าร้องชื่อนี้มีอิทธิพลในสถาบันสอนวิชาบูในช่วงนี้ คณะฟ้าร้องเป็นเป้าหมายต่อไปที่คณะหนึ่งเดียวจะท้าประลองอีกทั้งหลัวตานเป็นศัตรูที่พวกลู่ฝานจะรับมือยากที่สุด ลู่ฝานยกยิ้มมุมปากจ้องไปที่ดวงตาทั้งสองข้างของหลัวตาน ดวงตาของนักบูสามารถบอกแดนผลการฝึกตนได้ที่เรียกว่าดวงตาสะท้อนระดับขั้นดูว่าคนคนหนึ่งแข็งแกร่งโดดเด่นหรือไม่ผ่านดวงตาคนนั้น ดวงตาทั้งสองข้างของหลัวตานนิ่งสงบไม่วูบไหวทำให้ลู่ฝานแอบพยักหน้า ได้ยินว่าวิชาของคณะฟ้าร้องฝึกการโจมตีเป็นหลักต้องฆ่าด้วยการโจมตีเดียววิชาบูระดับนี้ต้องโดดเด่นจนน่าตกใจแน่นอนดวงตาเหมือนกระบี่คิ้วเหมือนดาบแต่หลัวตานนิ่งขนาดนี้ต้องฝึกจนถึงอีกระดับแน่นอน ลู่ฝานสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของวิชาบูพอดี ทั้งสองคนชนชามกันเบาๆแล้วดื่มรวดเดียวจนหมด หลัวตานเช็ดคราบเหล้ามุมปากแล้วยกยิ้มมุมปากรอยยิ้มของเขาประหลาดมากเหมือนซีกหน้าด้านหนึ่งพิการขยับมุมปากได้เพียงข้างเดียว ได้ยินว่านายไปคณะสิงขอนเพียงคนเดียวงั้นรอให้นายไปคณะฟ้าร้อง สู้กับฉันเพียงคนเดียว เป็นไง เมื่อพูดออกมาทุกคนพากันเงียบมองมาทางนี้อย่างตะลึง ท้ารบ หลัวตานเป็นฝ่ายท้ารบลู่ฝาน คณะหนึ่งเดียวกับคณะฟ้าร้องสู้ตัดสินแพ้ชนะเหรอ ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆเรื่องนี้ผมตัดสินใจไม่ได้หรอก ต้องถามพวกศิษย์พี่ก่อนว่าจะตกลงหรือเปล่า ลู่ฝานเพิ่งพูดจบหานเฟิงและคนอื่นโบกมือไปมาฉันไม่สู้แล้วเหนื่อยจะตายศิษย์น้องลู่ฝานจัดการเองเลย ชูสิงกัดน่องไก่พูดแบบไม่ชัดว่าใช่นายสู้เองเลย ชูเทียนพูดว่าสู้รอบเดียวก็รอบเดียว ฉันว่าโอเคนะ ศิษย์พี่ใหญ่โบกขาหมูในมือใส่ลู่ฝาน ลู่ฝานมีสีหน้าเหนื่อยใจ หลัวตานรอยยิ้มเต็มใบหน้าแววตาที่มองพวกชูสิงเป็นมิตรมาก พวกคนน่าสนใจ พึมพำออกมาหนึ่งประโยคหลัวตานพูดต่อในเมื่อศิษย์พี่ของนายตกลงแล้วลู่ฝานงั้นเราตกลงกันแล้วสองวันหลังจากนี้ต่อสู้ครั้งเดียวตัดสินแพ้ชนะที่ผาเหลยถิงไม่มีผู้ชมไม่มีใครรบกวน ลู่ฝานวางชามเหล้าลงพูดอย่างราบเรียบว่าเอาตามที่พี่ต้องการ หลัวตานยิ้มแล้วพยักหน้าจากนั้นหันหลังเดินออกไป บทสนทนาของพวกเขาสองคนมีคนจำนวนมากได้ยินไม่ต้องสงสัยเลยว่าผ่านวันนี้ไป คนทั้งสถาบันสอนวิชาบูต้องรู้เรื่องที่ลู่ฝานคณะหนึ่งเดียวกับหลัวตานคณะฟ้าร้องต่อสู้กัน งานเลี้ยงดำเนินไปหนึ่งถึงสองชั่วยามตอนที่กำลังจะจบ อาจารย์เซินถูลุกออกจากที่นั่งเงียบๆจากนั้นเดินไปที่ประตูหลังโถงใหญ่บู ลู่ฝานเห็นหลังจากทักทายอาจารย์อี้ชิงเขาก็เดินออกไป เดินไปทางประตูด้านหลังมีนักเรียนคณะกำแหงทักทายลู่ฝานเป็นระยะ ลู่ฝานพยักหน้าเป็นการตอบกลับจากนั้นเดินออกจากโถงใหญ่บู เมื่อเดินออกมาเสียงโหวกเวกเบาลงไม่น้อยเมื่อมองออกไปเห็นต้นไม้ดวงจันทร์อยู่บนฟ้าดวงดาวเต็มท้องฟ้า เดินตามทางเดินหินเล็กๆไปด้านหน้าสุดทางของคณะเป็นประตูบานหนึ่งทำจากทองสำริดไม่มีลวดลายใดๆดูธรรมดาทั่วไป เมื่อเปิดประตูเห็นแสงจากด้านหลังประตูแบบรางๆลู่ฝานเปิดประตูเบาๆแล้วเดินเข้าไปเห็นอาจารย์เซินถูนั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะหินพร้อมใบหน้าที่มีรอยยิ้ม มาสิลู่ฝาน อาจารย์เซินถูกวักมือเรียกเขาดื่มจนหน้าแดงระเรื่อตอนนี้ข้างตัวยังมีไหเหล้าวางอยู่ ลู่ฝานนั่งลงตรงข้ามอาจารย์เซินถูประตูสำริดด้านหลังเกิดเสียงดังเอียดอาดจากนั้นก็ปิดลง อาจารย์เซินถูหยิบแก้วมาใบหนึ่งเป็นแก้วเคลือบดินเผาด้านบนมีลวดลาย เป็นเครื่องเคลือบที่ผ่านการทำมาอย่างดี เหล้าสีใสสะท้อนดวงจันทร์จนเกิดแสงระยิบระยับดมแล้วไม่มีกลิ่นหอมอะไร ดื่มสิ มีประโยชน์กับนาย อาจารย์เซินถูยิ้มแล้วดื่มเองก่อน ลู่ฝานยกแก้วเหล้าดื่มรวดเดียวจนหมด เหล้าผ่านลำคอกลายเป็นคลื่นความร้อนลู่ฝานหน้าแดงเล็กน้อยรู้สึกว่าฤทธิ์แอลกอฮอล์พุ่งไปทั่วร่างกายเหมือนได้กินยาชั้นดีอย่างไรอย่างนั้นเริ่มมีเสียงดังเบาๆออกมาจากตัว เหล้าแก้วหนึ่งลงสู่ท้องลู่ฝานรู้สึกว่าพลังปราณของตัวเองเพิ่มขึ้นกว่าเท่า ประสิทธิภาพระดับนี้ดีกว่ายาชีวิตทั่วไป เหล้าดี ลู่ฝานพูดออกมาอ้าปากพ่นคลื่นความร้อนออกมา แววตาอาจารย์เซินถูดูตกใจเล็กน้อยลู่ฝานดื่มไปแก้วใหญ่แต่ดูเหมือนไม่เป็นไรเลย เขาจำได้ว่าครั้งก่อนให้เฉียวเซวินดื่มแก้วนี้ไปเฉียวเซวินโดนฤทธิ์แอลกอฮอล์จนตัวสั่น เซินถูไม่รู้ว่าลู่ฝานเคยดื่มยาที่แรงกว่าเหล้านี้ยาที่อาจารย์หวูเฉินทำให้เขามีอะไรบ้างที่ไม่รุ่มร้อนทรมานลู่ฝานชินไปนานแล้ว เหล้าแค่นี้จะทำให้เขาขาดสติไม่มีทางอยู่แล้ว อาจารย์เซินถูประเมินลู่ฝานสูงขึ้นอีกแล้ว ลู่ฝาน นายเล่นหมากรุกเป็นไหม อาจารย์เซินถูชี้ไปที่โต๊ะด้านหน้า ลู่ฝานจึงเห็นว่าบนโต๊ะหินสลักเป็นกระดานหมากรุกขณะเดียวกันตัวหมากก็วางอยู่เรียบร้อยแล้ว ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่ารู้นิดหน่อยครับ แต่ความสามารถด้านหมากรุกไม่มาก อาจารย์เซินถูยิ้มแล้วพูดว่ารู้นิดหน่อยก็โอเคแล้วมาเล่นเป็นเพื่อนฉันสักตาสิ ลู่ฝานพยักหน้าสายตามองไปที่กระดานหมากรุก แม้ไม่เข้าใจว่าอาจารย์เซินถูเรียกเขามาเพราะแค่ต้องการให้เล่นหมากรุกแต่ในเมื่ออาจารย์เซินถูพูดแล้วเล่นสักตาจะเป็นไรไป ทั้งสองเริ่มเล่นตอนวางหมากตัวแรก ตอนหยิบหมากตัวแรกขึ้นมาลู่ฝานรู้สึกผิดปกติเป็นแค่ตัวหมากธรรมดาธรรมดาทำไมเมื่ออยู่ในมือกลับรู้สึกหนักเหมือนภูเขาเขาไม่สามารถยกหมากตัวนี้ขึ้นมาได้ ลู่ฝานมองอาจารย์เซินถูอย่างตกตะลึง แต่อาจารย์เซินถูมองค์ลู่ฝานด้วยสีหน้าปกติทำไม นายไม่เริ่มเดินก่อนเหรืองั้นฉันเริ่มก่อนนะ พูดพลางอาจารย์เซินถูหยิบตัวหมากขึ้นมาอย่างง่ายดายแล้วเดินหมาก สายตาของลู่ฝานจ้องไปที่ตัวหมากทันใดนั้นลู่ฝานมองออกยิ้มแล้วพูดว่าที่แท้คือหินผนึกกำลังนี้เอง อาจารย์เซินถูตาเป็นประกายความรู้ดี นายเป็นนักเรียนคนแรกในบรรดานักเรียนที่เล่นหมากรุกกับฉัน แล้วรู้ที่มาของตัวหมากนี้ไม่เลวคือหินผนึกกำลังอีกทั้งยังเป็นหินผนึกกำลังที่ไม่ธรรมดาตัวหมากทั้งหมดหนักเหมือนภูเขาตัวหมากไม่สามารถคาดเดาได้เมื่อเล่นหมากกระดานนี้จบก็สามารถวางหมากกระดานอื่นที่เรียกว่าหมากแห่งวิธีบูโอเคถึงตานายแล้ว ลู่ฝานสูดหายใจปราณชี่ในตัวพลุ่งพล่านใช้แรงตรงนิ้วพยายามจะยกตัวหมากขึ้นมา แต่หมากตัวนี้หนักเกินไปจริงๆเหมือนมันงอกอยู่บนกระดานหมากรุก แต่ถ้างอกอยู่บนกระดานจริงๆจากพละกำลังของลู่ฝานเอากระดานหมากรุกขึ้นมาทั้งกระดานก็ยังไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้อย่าว่าแต่เอากระดานหมากรุกขึ้นมาเลยแค่หมากตัวเล็กๆแค่นี้เขายังไม่สามารถขยับมันได้ อาจารย์เซินถูหัวเราะแล้วพูดว่านายไม่เดินอีกแล้วเหรองั้นฉันเดินต่อนะ นำก่อนหนึ่งก้าวจะโดนนำไปตลอด พูดพลางอาจารย์เซินถูเดินหมากอีกครั้ง ลู่ฝานยิ้มบางๆมองอาจารย์เซินถูยังไม่เคยเจอการเดินหมากวิธีนี้มาก่อน ลู่ฝานพูดว่าอาจารย์เซินถูคุณไม่คิดว่าการเดินหมากแบบนี้ผมมีแต่แพ้เท่านั้น เซินถูพยักหน้าแล้วพูดว่าใช่ นายต้องแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากนายจะยกหมากขึ้นมา เรายังมีเวลาถ้านายรู้สึกไม่ยุติธรรม งั้นฉันจะบอกนายว่าทุกเรื่องบนโลกนี้ล้วนเป็นเช่นนี้นายทำอะไรไม่ได้คนอื่นเขาก็ทำนายเอามาไม่ได้คนอื่นเอามาได้นายเอาแต่ย่ำอยู่ที่เดิมมีเพียงความตายเท่านั้นไม่มีอะไรคาดเดาได้ ลู่ฝานจิตใจวูบไหวคำพูดของอาจารย์เซินถูทำให้เขาทำความเข้าใจได้เล็กน้อย ไม่พูดพร่ำอะไรมากลู่ฝานเริ่มกระตุ้นพลังฟ้าดินมารวมไว้ที่นิ้วของตัวเอง เขาไม่กล้ากระตุ้นมากเท่าไรนักเพราะอาจารย์เซินถูยังนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม อาศัยพลังฟ้าดินเล็กน้อยมีแสงเล็กน้อยก่อตัวที่นิ้วของลู่ฝาน อาจารย์เซินถูเห็นภาพตรงหน้าจึงพูดอย่างตกใจว่ามีความสามารถเหมือนนายยังไม่ได้เข้าสู่แดนปราณชีวิตกระตุ้นพลังฟ้าดินได้ถือว่าไม่เลวถึงเป็นพวกผู้ฝึกชี ก็คงประมาณนี้เหมือนกัน ลู่ฝานจับตัวหมากเอาไว้อีกครั้งค่อยๆยกขึ้นมาช้าๆครั้งนี้เขาขยับตัวหมากได้นิดหน่อย แต่แค่นิดหน่อยเท่านั้นลู่ฝานมีเหงื่อออกตรงหน้าผากเขาพยายามสุดความสามารถแล้ว แต่ต่อมามีพลังอันน่ากลัวพุ่งออกมาจากตัวหมากกระแทกเข้ากับตัวเขา แรงโจมตีหนักเหมือนภูเขาจู่ๆลู่ฝานรู้สึกว่ามีหินหนักนับไม่ถ้วนทับเอาไว้ นิ้วของเขาไร้เรี่ยวแรง วิถีบู ลู่ฝานพูดออกมาอย่างตกใจ อาจารย์เซินถูพยักหน้าเบาๆเป็นการสื่อว่าลู่ฝานพูดถูก อาจารย์เซินถูเดินหมากอีกครั้งเดินหมากครั้งที่สาม นายเหลืออีกแค่ไม่กี่ก้าวแล้ว